น้องจ๋า เบิ่งดิน อันนี้ดินไว้เฮ็ดพระเด้อจ้า มื้อคืนหนูรีดไว้ หลายถาดอยู่จ้า เบิ่งเปียกจ้า มีแต่แท่งใหญ่ๆ พระใหญ่ก็คือจะเปลืองดินแฮงจ้าพี่น้อง ถ้าเฮารีดบ่พอจั่งซี้นะจ้า แบบว่าดินไม่พอหรืออะไรเงี้ย พวกขอบพวกหยังมันก็สิบ่ได้เนาะจ้า หนูใส่เบิ่งขนาดดินเด้อ ใหญ่แฮงค่ะ แล้วก็จะเป็นพระ ก็จะประมาณนี้ งามบ่จ้า เบิ่ง ประมาณนี้ ความหนานี่ก็ มันก็สิ ถ้าแห้งมันก็สิลดลงอยู่เนาะจ้าเนาะ พระใหญ่นี่คือเป็นงานละเอียดมากเลยจ้า เป็นงานละเอียด ก็คือเฮาต้องปั๊มแบบว่า มันบ่คือพระน้อยแหมจ้า พระน้อยเนี่ย องค์เล็กๆ มันงานบ่ค่อยละเอียดปานใด บ่คือพระใหญ่เนาะจ้า เพราะมันสิเห็นแบบคมชัดอิหยังประมาณนี้เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าผู้ใดแฮงบ่ถึงแบบก็ปั๊มบ่ได้แหมจ้า พระใหญ่มันปั๊มยากแฮงจ้า